ช่วงหลังๆนี้มีคำถามจากผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยจะพยายามมาทำคลิปรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นมือใหม่จะได้เล่นกันได้สนุกสนานขึ้น และเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ แอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม อาร์ โอ เอ็กซ์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น และยังสามารถเติม คาฟ่า วี ไอ พี ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือน หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop หนึ่งในคำถามยอดฮิตก็คือระหว่างอาวุธ tier หนึ่งกับอาวุธ tier สองใช้อะไรดี หรือถ้าจะเจาะจงไปมากกว่านั้นนะครับสำหรับสายคริก็คือระหว่างสนับเสือ สนับเอ็ดก้า และสนับฟาโลจะใช้อะไรดีกว่ากัน คำถามนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยที่สุด พบบ่อยที่สุดเลยครับ ผมขออธิบายไว้อย่างนี้ก่อน ถ้าสมมุติคุณเล่นสายคริ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจสนับ tier หนึ่งเลยครับ คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่สนับ tier สองขึ้นมา หมายความว่าคุณจะใช้สนับฟาโลตัวนี้ก็ได้ หรือจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นพวกสนับ พี วี พี อะไรยังไงก็ได้ทั้งนั้นเลยครับขึ้นอยู่กับงบประมาณ ขึ้นอยู่กับความอยากลงทุนของคุณนะครับ โดยเฉพาะใครที่เล่นตัว Monk หรือว่าตัวชูล่าเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่าสนับมันไม่ค่อยได้สร้างความแตกต่างอะไรยังไงเท่าไหร่ครับ หลักๆแล้วเลย มันจะต่างกันไอ้ตรงตัว base stat ตัวนี้ คือยิ่งสนับ tier สูงมันยิ่งให้ base stat เยอะ damage ที่คุณได้มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ไอตัว Exclusive เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลอะไรยังไงมากมายสักเท่าไหร่ คนที่มีงบประมาณหน่อยอาจจะชอบเล่นสนับตัวนี้นะครับ Heavy Hermit Knuckle แต่ตัวนี้เนี่ยเท่าที่คุยมากับเท่าที่ดูหลายๆคนเล่นมา มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณทำตีบวกไปได้ตั้งแต่บวกสิบขึ้นไป มันจะเพิ่มค่า Final Hit กับค่า Crit Damage Bonus ให้เลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อคุณตีถึงบวกแปด มันจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเก้าได้ สิบห้า บวกสิบ เอ่อ โทษที บวกเก้าได้ สิบ บวกสิบ ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้นไปตามนี้เรื่อยๆ ก็ดูแล้วนะครับ ถ้าใครที่ตีบวกเนี่ยทำตีได้บวกสิบขึ้นไปจะมีประโยชน์กว่าใครที่งบไม่หนาทำตีบวกไม่เยอะ อันเนี้ยอาจจะไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบแค่สนับ tier หนึ่งคือสนับเสือกับตัวสนับฟาโล ผมบอกตรงนี้ฟันธงตรงนี้เลยครับ ว่าสนับฟาโรห์สะดวกกว่าดีกว่าด้วยประการทั้งปวง และคุณดูราคาครับ แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้น ซื้อมาปุ๊บ คุณสามารถใส่การ์ด ห้า ใบได้เลย ไม่ต้องไปทำขีดทำขั้นเพิ่มแล้ว สายคริจะไม่ได้เหมือนสายเจาะจะไม่ได้เหมือนสายปาบอล สายปาบอลเนี่ยเขาต้องการเรื่องการรี skill ดังนั้นสนับ tier หนึ่งจะจำเป็นกับสายปาบอลมากกว่า เพราะว่าตัวค่า Exclusive มันเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยให้การรี skill ได้ไวๆนะครับ ไม่ใช่แค่รี skill ไวๆ มันจะเป็นการ reset cooldown skill เลยแหละ ทำให้เขาสามารถปล่อย skill ได้ต่อเนื่องปล่อย skill ได้บ่อยขึ้น damage เขาก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นสำหรับสายปาบอลสาย skill พวกอาวุธ tier หนึ่งมีความสำคัญ แต่สายคริไม่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธ tier หนึ่งสามารถใช้อาวุธ tier สองได้เลย บางคนอาจจะไปดูตัวค่า Exclusive ตัวนี้ แล้วไปมองไปติดว่า เฮ้ย ตัวค่า Exclusive ตัวนี้มันจะมีค่า Berserk เพิ่มค่า crit damage bonus ให้ตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นเวลา สิบ วิ ยิ่งถ้าทำขีด สอง ขีด สาม ขีดขึ้นไปเนี่ย ตัวค่า crit damage bonus ตัวนี้มันก็จะยิ่งได้เพิ่มขึ้นไปอีก ผมเคยทดสอบมาแล้วมันไม่ต่างจริงๆครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า damage ที่ได้มา มันไม่ต่างกับสนับ tier สอง อย่างมีนัยยะสำคัญ แต่งบประมาณที่คุณต้องใช้มันต่างกันเยอะมาก เวลาคุณทำขีดคุณต้องมาตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้ เอ็ม วี พี Weapon Upgrade สมมุติว่าคุณอยากจะเล่นตัว tier หนึ่งนะ มันจะต้องใช้สนับ tier หนึ่ง ทำขีดหนึ่งขีด ใช้เหรียญ เอ็ม วี พี แปดร้อยสิบ เหรียญ ตอนนี้ถ้าดูตามราคาของโซนวา แปดร้อยสิบ เหรียญจะตกอยู่สักประมาณ กดให้ดูเลยครับ สองแสน กว่า สองแสนหนึ่งหมื่น โดยประมาณใช้คริสตัลนะครับ คริสตัลหรือเพชรชมพู แต่ที่หนักหนาสาหัสมันคือตัวนี้ครับ iron ขั้นสอง ขั้นแรกเนี่ยใช้ เก้าสิบ ชิ้นก็ล่อไปล้านกว่าแล้ว เท่ากับว่าคุณทำขีดหนึ่งขีดจะใช้งบประมาณหนึ่งล้านหกแสนถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคริสตัลโอเค ตัว iron ตัวเนี้ยคุณอาจจะสามารถเผาโอดินเอากล่องเด็กมาแลกมาทำได้ มันก็ทุ่นเวลาไป มีคนบอกมาว่าถ้าคุณเผาโอดินกล่องเด็กตัวเนี้ยสามวันมันจะได้ประมาณ สิบสอง ชิ้น อันนี้ใช้ทั้งหมด เก้าสิบ ชิ้น ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันได้ครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันก็เกือบเกือบเดือนแหละ อยู่ที่คุณจะทำฟรีเอางบประมาณฟรีประหยัดงบประมาณขนาดนั้นหรือเปล่า และทำสองขีดเพื่อที่จะให้มันใส่ได้ห้าการ์ด คุณต้องใช้ตัวนี้อีกเท่าตัวหนึ่งครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ใช้ iron สอง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้น ใช้เหรียญ เอ็ม วี พี เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับคูณเบิ้ลเท่าขึ้นมา นั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อสนับ tier หนึ่งแล้วคุณจะทำขีดสองขีด คุณจะเสียงบประมาณเพชรชมพูเพชรปีก หรือว่าคริสตัลมันคืออย่างเดียวกันนะ เพชรชมพูเพชรปีกเพชรคริสตัลเนี่ยจะใช้ถึงประมาณ ห้า ล้านเพชรก็ตีเป็นเพชรฟ้าประมาณ ห้าแสน เพชรถ้าเทียบ convert ในหน่วยเกมธรรมดา ใน damage ที่ไม่ได้ต่างกัน ทดสอบมาให้แล้วนะครับ damage ไม่ต่างกันจริงๆ ดังนั้นสำหรับคำถามแรกคำถามยอดฮิตว่าจะเล่นสนับอะไรดี สนับเสือสนับฟาโรห์ใครที่เล่นสายคริผมบอกคุณเลยครับว่าคุณใช้สนับฟาโรห์ไปครับจบๆ หรือว่างบประมาณสูงกว่านั้นจะไปเล่นอะไรที่มันสูงกว่าสนับฟาโรห์ก็ได้ แต่ตอนนี้ดูสิสนับฟาโรห์มันราคาแค่ แปด ดหมื่นหนึ่งพัน เอง คุ้มค่าด้วยประการทั้งปวง และอันนี้ไม่ได้เจาะจงแค่เฉพาะตัวชูล่า แต่หมายรวมไปถึงใครที่เล่นอาชีพคริทั้งหลายแหล่ คุณไม่จำเป็นจะต้องเล่นอาวุธ tier หนึ่งสำหรับสายคริ คุณสามารถเล่นตั้งแต่อาวุธ tier สองขึ้นไปได้เลย ไม่ต้องไปทำขีดเพื่อจะใส่การ์ดได้เพิ่ม ราคาถูกกว่า คุ้มกว่า damage ไม่หนีกัน หวังว่าน่าจะได้รับความเข้าใจกันนะครับสำหรับคำถามนี้ที่โดนถามมาบ่อยมากๆ